สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม WWE 2K22 เกมมวยปล้ำ WWE ภาค 2022 นะครับ ให้เสียงบรรยายภาษาไทยโดยนายฟัตเตอร์ และตอนนี้ครับ เราอยู่กันในศึก อะไรวะ
With the arrival of the one and only, the energy level has just been pushed
ศึกอะไรวะ ลืม เมื่อกี้เพิ่งเลือกแมตช์ไปเองอ๋ออยู่กันในศึก Payback ครับผม
Following contest
<laughs>
is
ดีจริงๆ
a triple threat match.
เพิ่งเลือกแมตช์มาเองเพิ่งเลือกศึกมาเอง
Way to the ring.
ลืมซะแล้วภาคศึกอะไรขออภัยด้วยครับ
Weighing in at 290 pounds,
เอาละครับ ประกาศครับผมโคศกครับ
Ricochet!
นี่ครับ เราอยู่กันในศึก Payback นะครับ และนี่คือแมตช์การปล้ำ Triple Threat Match ครับผม
How was you
สามเศร้าเรา 3 คนครับ ประกอบไปด้วยคนแรกครับ นี่ครับ
Name some of the all-time
ลังกาทำเท่อยู่ครับ
Rey Mysterio,
จากเคนตักกี้ครับ
Michaels, superstars who tried
Ricochet ครับ
the sky, but none to the level that Ricochet has.
One and only ครับ
Just sit
หนึ่งเดียวเท่านั้นครับผม
and enjoy the show because Ricochet
จอมเหินหาวครับ
something special.
ง่วงบ่อยครับ ชอบหาว ไม่ใช่ มันคนละเหินหาวไอเวนดีจริง ๆ นะครับ <laughs> โอเคครับ มาครับ รอคู่ต่อสู้ก่อนครับ
Look who's on the big
คนที่สองครับผม
Drew McIntyre. The sky
โอ้โห มาพร้อมกับดาบครับผม แต่ไม่ใช่ดาบ Excalibur นะ ครับ
the WWE Universe on him.
ดาบนี้เอาไว้ใช้แบบเป็น prop นะครับ ไม่ได้เอามาฟาดฟันหรือมาฆ่ามาแทงคนนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นโดนจับครับผม มวยปล้ำก็ยังคงเป็นการแสดงในรูปแบบการ entertain แบบกีฬานะครับผม ไม่ใช่แบบเล่นกันเอาแบบเอาเป็นเอาตายนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มีบทมีบาทมีคิวเนาะ ถ้าเอามีดดาบมาฟาดมาฟันมาแทงมาฆ่ากันนี่ก็แบบก็เกินไปอยู่นะครับ มันเป็นกิมมิกนะครับผม มันเป็น character ครับ
Opponents, first, from Ayr, Scotland, weighing in at 254
จากเอลสกอตแลนด์ครับ
McIntyre.
เป็นญาติกับพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตครับ เพราะเขาคือดรู
Anyone else
แม็กอินไต
WWE
นะครับผม
It's hard to argue
แต่ถ้าฝรั่งเขาอ่านเขาจะอ่านเป็นแบบแม็กอินไทนะครับ
destruction since returning.
แม็กอินไท นะครับแต่ถ้าคนไทยก็อ่านว่าแบบแม็กอินไตนะครับผม
He wants the and now he's going to prove he belongs here.
พี่เบิร์ดนะ ครับ อันนี้พี่ดรูครับ พี่ดรูเองครับ
To do whatever
ซึ่งเร็วๆนี้ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงตอนไหนนะครับ ซึ่ง
to get back to
ดรูเนี่ยมีคิว
WWE, and now
ชิงแชมป์
going to be
WWE Undisputed Champion ก็คือแชมป์ Universal กับแชมป์ WWE เนี่ย กับโรมันเรนในศึกClash of the Castle หรือว่าชื่อศึกอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมไม่ค่อยได้ติดตามมวยปล้ำแล้ว แต่แค่ดูข่าวผ่านๆนะครับ มีการชิงแชมป์ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจดูได้สำหรับ FC Drew นะครับ
From Marieville, Quebec, Canada, weighing in at 266
คนที่ 3 ครับ คนสุดท้ายครับ
Kevin Owens.
จากแคนาดาครับ
It's fair to say that Kevin Owens doesn't care about anybody but himself.
เควิน โอเว่นครับ
Why should Kevin Owens care about anybody but himself?
KO ครับ
Nobody's helped KO. Nobody led KO to the promised land.
สักเยอะจริงๆครับพี่แก แต่ก่อนสมัยก่อนมีแค่ไม่กี่รอยเองนะครับ
All by himself.
มีหลักๆที่แบบเป็น signature ก็จะเป็น ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะ แถวแถวแขนอะ
Universal Champion,
ขึ้นมาแถวแถวไหล่เห็นว่าจะเป็นแบบ รูปควายครับไม่ใช่รูปควายรูปกระทิงอะจะเป็นกระทิงตัวเดียวๆครับ
United States
แล้วก็อีกรอยสักที่แบบ
Kevin Owens owns it all to himself.
signature เลยก็คือจะเป็นตรงแขนซ้ายครับ อยู่ข้างในครับ มันเขียนว่า life นะครับ เขียนว่า life นะครับ มาครับ สามเศร้าเราสามคนครับ Ricochet Drew McIntyre แล้วก็ Kevin Owens ครับ เป็นกำลังใจให้กับคนที่เราชอบด้วยนะครับผมเริ่มได้ครับ
It's a challenging
ประกันครับผม
superstar.
KO เปิดก่อนหักคอครับ neckbreaker ครับ Ricochet ต่อยครับ นี่แน่เล่นงานจับรวบมาครับ
For themselves.
แล้วก็ยังไง <laughs> Pele kick ครับ
Possible to see some temporary
ตบใส่ดูจับมานี่เคยเข้าเสียบล็อกครับ
It's about getting the odds in your favor.
ยก นี่เลยครับ Falcon Arrow ครับ
Two.
ฟาดครับ Spinebuster ครับ กด
Way up there.
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
Now on the ropes. Powerless position to be in right now.
จับแบกขึ้นบ่าครับ โขกไป
Electricity of this
ริโคเชครับไม่สนใจครับ
veins. Just a step ahead of Owens.
นี่แหละ big boot ครับ กับ KO ว่าไง จับแบกอะ gut back powerbomb ครับ ริโคเช DDT ต่อครับเนี่ยแหละครับชอบครับ
You know, I have to ask
มากกว่า 2 คนคือมันนัวเนี่ยแหละครับ
strategy is there in
DDT กันทั่วหน้าครับ กดด้วย นับ1 2 KO ไม่ยอมครับได้แค่2ฮะ
Battle is starting to weigh down on him. Stomping down. Great escape.
ปื้อ big boot ครับ ไป
Right to the back.
ต่อยนี่ครับกกหูครับ KO จะทำอะไรครับขึ้นเชือกเส้น3ครับ กระโดด frog splash โอ้โห จุกครับริโคเชดรูครับนี่ทำท่าเบงครับเบงเหรอเจอเตะเลยนี่เขาพับประกันจับล็อกแขนครับเป็น Cobra Clutch backbreaker ครับ เอาหัวโขกกระแทกไปครับกับพื้น
Ah, what a smash! That is just insulting. Owens wreaking havoc. Drew
ถีบโอ้ยริโคเชโด <laughs> ตบ
gaining this much confidence. Oh, that'll turn your skin red.
เสยตามน้ำครับล่วงครับ
Power.
ริโคเช front face lock เต็มตัวไม่ได้ครับดูตุ๋ย ประกัน บิดคอหักคอไปครับ neckbreaker
Crowd is deafening, and he's asking.
KO เข้ามาครับ ประกันอยู่ gut back
Certainly lying
powerbomb ครับ
too much time.
มา นี่เลยครับ ใส่เป็น Double Knee to the Face ครับ อีกรอบหนึ่งครับ คล้ายๆกับ Codebreaker แต่มันดูไม่ค่อยแรงนะครับ เวอร์ชันนี้ ล็อกขาแล้วเล่นงานบริเวณขาของริโคเชครับ ขาซ้าย เอา Stunner ครับ ใส่แล้วถ้าไม่ตาย กดหนึ่ง สอง
That was a miracle, gentlemen.
อีกนิด เดียว อีกนิดเดียวครับไคโอ อีกรอบหนึ่งไหม ไม่เอาดีกว่าครับ
So many matches with that, but
แพ็กเกจไม่ได้ครับ เจอสวนกลับครับผมแก้ทางครับ Hurricanrana Claymore springboard เล่นงานใส่เลยนี่ครับ springboard เส้น 3 ครับ เป็น springboard moonsault โอ้โห เมื่อกี้เกือบโดน Claymore แล้วครับ ประกันจับยกหลบได้ เจอศอก ที big boot ยันหน้าครับ ดูมา Stunner <laughs> กด กดหนึ่ง สอง ยังไม่ได้ครับ ได้แค่สองยังไม่สามครับท่านผู้ชม
The Scotsman. Not many men
โอ้โห เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้มันโคตรเฟี้ยวอ่ะ
wonder what else Kevin Owens needs to
ดูครับ เตะท้อง DDT
point where these superstars must be hurt, must be vulnerable.
ยังไงต่อครับ Claymore ไม่ได้ กระทืบเลยริโคเชพุ่งเข้ามา ขอมีบทด้วย DDT ด้วยก็ยังดี เออ มาดูทำท่าอะไร นี่ประกันบอกไม่ต้อง นี่เอากันสองคนพอดูถอยไป ดูบอกมาขอด้วยสิอ่ะเฮอมาครับ double เออ จุกเข้าไปครับริโคเชโดนเล่นงานครับ KO บอกขอกดนะ ดูไม่เว้ย ไม่ยอมอะไรเนี่ยฮะไม่ได้ช่วยกันช่วยแค่แป๊บเดียว จับแปลกเอาพลิกกลับมา DDT ครับผม
McIntyre holding him at bay.
อ้าวพยุงขึ้นมา เตะท้อง ใส่ครับ Future Shock DDT
WWE Universe is
กดครับริโคเช ลืมฉันเหรอฮะ ลืมฉันเหรอดรูดูบอกไม่ได้ลืม แกนี่ลายต่อไปยังไงเราลายต่อไป เข้ามุมแล้วครับ ไม่เหลือเสี้ยนหนามนะครับ เตรียมตัวใส่ครับ Claymore ถีบยอดหน้ากดนับหนึ่งสอง
No, didn't get it.
ยังครับ ใส่แล้วครับ Iron Maiden ครับ Iron Maiden ครับ
Just moments away.
ชิปใช่เปล่าวะ <laughs> ชื่อท่าอะไรอะไร Maiden นี่แหละครับ
He's re-entering the ring, and he
แต่มาช่วยก่อนครับริโคเช อย่าลืมนะครับ แมตช์นี้ไม่ใช่แมตช์แบบเป็นทีมนะครับ ตัวใครตัวมัน ริโคเชจับรวบมา ยังไง back suplex ใส่เป็นออกแนว powerbomb ครับ Blue Thunder Bomb เตะท้อง เจอตุยท้อง ตุยท้อง KO ไม่ยอม KO ไม่ยอม KO จับมา จับแบกริโคเชยืนจ่อต่อยหลัง dropkick ไปติดเชือก ยังไงต่อริโคเช มา ไปไหน จับเหวี่ยงเข้าอีกฝั่งหนึ่ง dropkick ครับผมเป็น shotgun dropkick ครับ
And up goes
ขึ้นเชือกแล้วเตรียมตัวครับจะใส่ท่าไหม ใส่ครับ 630 senton ครับ 630 senton 630 กด 1 กด 2 มาด้วย ดูมาทันครับ ดูมาทันไม่งั้นนี่อาจจะแพ้เอา
Breaking
อะไรทำอะไร
and KO suddenly in a tight spot.
นี่บล็อก <laughs> ตบ ถีบหลอจับขา กระทืบท้องน้อยให้จุกเล่นๆเสียวๆวาบๆดูบอกRicochet รอบที่แล้วไม่โดนใช่ไหม รอบนี้มา Claymore ครับผม จะไปไหมครับ KO ฟื้นแล้วกด1 2เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่งคนลุ้น คนลุ้น นี่เลย superkick ครับผม jumping bicycle kick ครับ เจอยันหน้าไป
So many men with that maneuver.
จับ ยังไงเจอถีบยอดหน้า ต่อไปครับ ประกันเจออีกแล้วครับ double knee
Feel the anticipation.
double knee to the face ครับ ขอเรียกเป็น Codebreaker แล้วกัน แต่มันไม่ได้ค่อย เอ้ย DDT ครับ เลือดออกแล้วครับ KO KO บอกขอบินบ้างครับ ได้เวลาครับเส้น3กระโดด Swanton Bomb โอ้ยเจอดักเข่า เจอเข่าดักครับผมรู้ว่าเจอดักเข่านั่นเอง มาประกันเจอเตะจับเสียบเข้าล็อกครับ เตรียมตัวใส่ power bomb ไหมครับ power bomb ไหม power bomb แต่ทิ้งข้างล่างครับ ทิ้งข้างล่าง
Side! He's outside the ring now. Hope he's got a plan. Under the ropes now.
เหวี่ยงขึ้นไปครับ
Match will head back to the ring.
อีกแล้วครับ Claymore ครับ
Looking to close out this
เอาเจอตบ <laughs> เออ อดใส่ท่า Claymore <laughs> Ricochet ไม่แบ่งช่องไฟให้เลยครับ
of energy and
springboard มา moonsault ครับ
Fortunes there for the
KO เตะ Stunner เป็นไง เป็นไงดูไม่อยู่ช่วยแล้ว รอบนี้ได้ไหมได้หนึ่งได้สองได้สามครับผมเรียบร้อยครับ Kevin Owens ครับชนะไปในแมตช์นี้ครับ โอ้โห แมตช์นี้สุดจัดประหลัดบอกครับ replay ครับ Future Shock DDT ครับ โดยดรู Claymore ครับ 630 Senton แล้วก็ปิดท้ายด้วย Stunner ครับ ผู้ชนะครับเควินโอเว่นครับผม โอเคครับก็จบแล้วนะครับ ใครอยากขอแมตช์อะไรขอมาได้ครับ ใครเจอใครที่ไหนกติกาอะไรหรือว่าศึกไหนขอได้ครับ นะครับผมถ้าสนใจหรือว่ามีคนดันหรือว่าแบบไม่มีคลิปจะทำก็เดี๋ยวเอาคำขอมาทำให้นะครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับ